TT CyberChair E500 White Edition เก้าอี้เกมมิ่งแบบ Ergonomic Design นั่งได้นานไม่ปวดหลัง
สนับสนุนโดย TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้จะมาแนะนำเก้าอี้เกมมิ่งจาก TT Thermaltake นะครับ นี่คือ TT รุ่น CyberChair E500 White Edition โอ้โห สีขาวสวยงามมากนะครับ คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเก้าอี้เกมมิ่งตัวนี้นะครับ ไม่เหมือนกับเก้าอี้เกมมิ่งตัวอื่นในท้องตลาด เพราะว่าทาง Thermaltake เนี่ยตั้งใจที่จะออกแบบให้มีความผสมผสานระหว่างเก้าอี้เกมมิ่งคือมีดีไซน์เห็นไหมฮะ รูปทรงเขาเนี่ยโฉบเฉี่ยวสวยงามดูเท่เหมือนเก้าอี้เกมมิ่งเลย แต่วัสดุที่เลือกใช้และลักษณะการทำงานของตัวเก้าอี้ เป็นเหมือนเก้าอี้ ergonomic design หรือเก้าอี้เพื่อสุขภาพ คือเกมเมอร์เนี่ยนั่งเก้าอี้เกมมิ่งแบบทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเบาะหนังอันใหญ่ๆใช่ไหมครับ นั่งไปก็ร้อนระบายอากาศไม่ดีนะครับ บางที support หลังไม่ดีด้วยทำให้ปวดเมื่อยกันได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้เลย แล้วใช้ทั้งเล่นเกมก็ได้ ใช้นั่งทำงานก็ได้ คือรูปทรงเขาแบบว่า multi purpose มากๆนะคือเป็นเก้าอี้ทำงานก็ดูเท่มากๆเลย แล้วถ้าเป็นเก้าอี้เล่นเกมก็ดูล้ำทันสมัยมากๆ นี่คือทีเด็ดของเก้าอี้ตัวนี้ครับ TT CyberChair E500 โครงสร้างของตัวเก้าอี้นะครับเป็นวัสดุอลูมิเนียมขนาดใหญ่ ให้ความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วดูมั่นคงมากๆนะครับคือตัวน้ำหนักของ body เนี่ยจะช่วยถ่วงสมดุลให้ฐานเก้าอี้เนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้น ให้ความรู้สึกหรูหรามีสไตล์และใช้งานได้ดีมากๆ เนื้อผ้าตะข่ายยืดหยุ่นได้ดี ให้สัมผัสที่นุ่มนวลระบายอากาศได้ดีไม่ร้อน แม้ไม่ได้อยู่ในห้องปรับอากาศ ตัวผ้าตะข่ายเนี่ยผ่านการทดสอบแรงกดแรงกระแทกถึง 100,000 ครั้งนะครับให้ความยืดหยุ่นที่ดีมากๆ และเป็นวัสดุที่ไม่ติดไฟด้วย พนักพิงหลังมี support หลังแบบติดสปริงนะครับช่วยให้นั่งสบายทุกขนาดตัวเลยไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กตัวใหญ่นั่งได้สบายหมด TT CyberChair E500 White Edition เป็นเก้าอี้ที่ออกแบบมาให้สามารถปรับทุกส่วนของเก้าอี้ได้ตามความต้องการเลยครับพนักพิงศีรษะเลื่อนขึ้นลงปรับมุมเอียงได้ ที่พักแขนปรับได้แบบ 4 มิติ ขึ้นลง เลื่อนซ้ายขวา หน้าหลัง ปรับมุมเอียงได้ ตัวเก้าอี้มีปุ่มปรับการใช้งานได้ถึง 4 จุด ปุ่ม A ปรับความสูงต่ำสุด 47.5 เซนติเมตร สูงสุด 56 เซนติเมตร ปุ่ม B ปรับระดับความแข็งของพนักพิงหลังได้ตามน้ำหนักของผู้ใช้งาน ปุ่ม C ปรับล็อกมุมของพนักพิงหลัง ปรับองศาการพิงได้ตามต้องการ ตั้งแต่ 90 องศาถึง 117 องศา ปุ่ม D ที่นั่งกว้าง 50 เซนติเมตร ปรับระยะลึกได้ 30 มิลลิเมตร คนตัวเล็กตัวใหญ่ก็นั่งได้สบาย TT CyberChair E500 White Edition ราคา 15,900 บาท มีจำหน่ายตามร้านขายฮาร์ดแวร์ชั้นนำดังต่อไปนี้ AutoNet JIB Jet Computer Compute and More และร้าน Commix
สนับสนุนโดย TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake